สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่ครับผม เป็นเครื่องชั่งตั้งโต๊ะ แบบนับจำนวนนะครับ ยี่ห้อ SDS รุ่น IDS 817 นะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับผม มีคู่มือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็เพจตีตากลองชั่งนะครับผม ซึ่งสามารถใช้ชั่งซื้อขายได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องทำด้วยพลาสติก ABS อย่างดีนะครับ พร้อมจานชั่งสแตนเลสขนาด 218 คูณ 260 มิลลิเมตรนะครับผม ในส่วนของหน้าจอจะเป็น LCD นะครับผม สูง 15 มิลลิเมตรนะครับ มี 3 หน้าจอด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ Weight Unit Weight แล้วก็ Quantity นะครับผม คุณสมบัติทั่วไปของตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็มีฟังก์ชัน Tare Zero แล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานของเครื่องชั่งนะครับผม แล้วก็ หลักๆก็คือในส่วนของฟังก์ชันนับจำนวนได้อย่างแม่นยำนะครับตัวเครื่องตัวนี้ มีด้วยกัน 2 แบบนะครับผมแบบ Built-in Label Printer แล้วก็ Built-in Thermal Printer นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง RS 232 นะครับผม สำหรับตัวเครื่องตัวนี้เหมาะสำหรับหน้างานอุตสาหกรรมชิ้นส่วนทั่วไปนะครับผมที่ต้องใช้นับจำนวนของสินค้านะครับผม ครับเราก็พบกับ การสาธิตการใช้งานของเครื่องชั่งตั้งโต๊ะแบบนับจำนวนรุ่น IDS 817 นะครับผมเบื้องต้นก็เปิดสวิตช์ on off ทางด้านขวามือนะครับผม พอเครื่องชั่งลงศูนย์ก่อน อันดับแรกเราต้องหาในส่วนของ unit weight ของสินค้าที่จะนับจำนวนนะครับผม เราก็วางสินค้าเข้าไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้มีจำนวน 10 ชิ้นนะครับผมพอวางตัวอย่างเข้าไปแล้วก็กด จำนวนนะครับ 10 นะครับผม แล้วก็กดปุ่ม SMPL นะครับผมเพื่อ ตรวจสอบในส่วนของ Unit Weight นะครับผม พอได้ Unit Weight แล้วเราก็ทำการชั่งในส่วนของ ชิ้นส่วนได้เลยนะครับผม อย่างเช่น วางจำนวนชิ้นงานเข้าไปนะครับก็จะได้ในส่วนของน้ำหนักรวมแล้วก็ unit weight แล้วก็จำนวนชิ้นงานทั้งหมดนะครับผมถ้าทางคุณลูกค้าจะปริ้นก็แค่กด ปุ่มปริ้นนะครับผม ในส่วนข้อมูลที่จะออกมาก็จะเป็นในส่วนของ net weight tare weight แล้วก็ unit weight นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวันที่เวลานะครับผม ในส่วนของ format printer ของตัวเครื่อง IDS 817 นะครับผมจะแปะ format printer ที่สามารถเลือกได้ไว้ท้ายคลิปนะครับผมสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมขอบคุณครับ